สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าชั้นมาใหม่แล้วจะรีวิวใหม่นะครับ อันนี้เอาโดยรวมก่อนนะครับ หนังสือที่มีอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณนะครับที่ทักเข้ามานะครับ เราแนวเดียวกันนะฮะ เคยคิดจะทำร้านหนังสือครับ แล้วก็เคยคิดจะทิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ทำใจยากครับ ก็เลยพยายามจะเก็บสะสมเท่าที่มีอยู่นะครับ เท่าที่ได้นะครับ อันนี้โดยรวมนะจ๊ะ ชั้นมันเก่าแล้ว เดี๋ยวฝากเพื่อนทำชั้นใหม่ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงครับ แยกเป็นเล่มเป็นเล่มไปเลย อันนี้มีแอบอยู่2เล่มครับ ครับผม แล้วก็นารูโตะเพิ่งทำเมื่อเช้านี้เองครับ ใส่ ถุงซิปซีลไปนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่เหลือคือไม่ได้ทำเพราะขี้เกียจแล้ว <laughs> ว้าว มีหน้ากากอยู่ด้วยครับ แล้วก็อันนี้ Crying Freeman ครับ แล้วก็อนุสามตานะ แล้วก็ Midnight Eye แล้วก็อันนี้โคทาโร่นะครับ อันนี้มัธยมครับ อันนี้แนะนำเลยครับ สนุกมาก เราเข้าใจนะบางเรื่องเราอยากจะซื้อแต่ว่ามันไม่มีรีวิวเราเลยไม่กล้าตัดสินใจซื้อหรือว่าอยากจะรู้ว่าภาพลายเส้นเป็นยังไงนะ เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไอ้เรื่องที่มีอยู่นะ เผื่อบางคนที่หลงเข้ามาแล้วจะได้รู้ว่าเนื้อเรื่องสนุกหรือเปล่านะ โอเค นี่จิมมี่นะครับ จิมมี่รู้สึกจะมีครบนะฮะ แต่ตอนนี้ก็หายากแล้วเหมือนกันเนาะ ชอบครับ โดยส่วนตัวชอบติดตามมาตั้งแต่ตอน 35 25 แล้วนะครับ หมายถึงเล่มนะ ไม่ใช่อายุนะ <laughs> อันนี้เวกาบอลครับ แล้วก็สแลมดังอย่างที่บอกไปนะฮะ อันนี้คือจะทยอยเก็บนะครับ มีก็เอาเท่าที่ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ โหดไม่ทำชื่อ อันนี้มีซ้ำอยู่2เล่มครับ เล่ม 12 นะจ๊ะ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็ซาโบเทเหมือนเดิมนะครับ คนเขียนล่าอสูรเนาะ อาจารย์คนเดียวกันเนาะ แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็ทาสแมวก็น่าจะสนใจนะครับ อันนี้ GTO นะ ว้าว GTO นี่แพ็ครวมอยู่เลยครับ เดี๋ยวค่อยทยอยเก็บใส่ซีลนะฮะ อันนี้ไซโคเมเลอร์ภาคแรกนะครับ ใส่ซีลไปบ้างแล้ว เดี๋ยวจะทยอยขัดนะครับ อย่างที่บอกครับ ผมมีคลิปขัดนะครับ ขัดทำความสะอาดแล้วก็แม็กซิปถุงซีลเอาไว้นะครับ อันนี้โดเรมอนนะครับ อันนี้ก็ทยอยซื้อเหมือนกัน เจอก็เอาครับ แล้วก็อันนี้เจ็ดประจันบานนะฮะของคนไทยวาดนะครับ ลายเส้นก็สวยครับ แล้วก็ใส่ผลนี้มีไหม แล้วก็แอบเสิร์ชแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ของอาจารย์ฮิเดยุกิโยเนฮาระนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะ หน้ากากโหดมันฮาครับ แล้วก็แบ็คแจ็ค ว้าว เดี๋ยวจะรีวิวแยกเป็นเรื่องๆไปนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ